อ่ะหญิงแอนพี่ขอเขาเรื่องน่ารักน่ารักก่อน
เออ โอ้ยน่ารักเลยเหรอ
มันมีรูปเงาของเราในรายการที่เขากำลัง comeback กลับมา และหลายคนแท็กทายว่าเป็นอแมนด้าไม่ก็แอนโทเนีย
รายการอะไรนะคะ
เป็น mentor The Face
อ๋อ
ชื่ออะไรกัน เออเขาบอกว่าเราจะไปเป็น
<laughs>
mentor ของเฟส
The Face
อ๋อหนู
เออ
สรุปยังไงครับ
ไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้ขอให้เป็น ไอเดียหรือว่าเป็น conclusion ของผู้ใหญ่ละกัน ถ้าแบบทุกคนที่บ้านเห็นว่าแอนมีความสามารถที่จะได้ไปถึงการเป็น mentor แอนก็ยินดีมากๆเลย แล้วก็ฝากให้ทุกคนไปกระซิบในหูคุณเต้ด้วยว่าอยากให้แอนโทเนียมาเป็น mentor
มีคนทักมาถามหรือแบบว่าทักมาแบบสงสัยหรือเข้าใจเพราะว่าในคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นแอนแอนแอนอแมนด้าอะไรอยู่สองคนเนี้ยเออมีคนเข้ามาทักมาถามไหม
ยังไม่มีค่ะ หนูอาจจะยังไม่เห็น
แต่พี่ชอบตรงที่หนูบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้แบบ
ไม่ได้ตอบว่าไม่ใช่ด้วยนะ
หนูไม่รู้ ไม่เราต้องเปิดโอกาสไง
อ๋อ
ถ้าเราบอกว่าไม่ใช่เราก็ปิดโอกาสให้มันเข้ามาหาเรา
อ๋อ
เราก็ต้องเปิดโอกาสให้แบบ ถ้าผู้ใหญ่อยากกลับไปพิจารณาว่าอยากได้แอนโทเนีย แอนโทเนียก็
แต่พร้อมไหมพร้อมไหม
ดีใจแล้วก็ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เออ ถ้าเป็น mentor แอนโทเนียจะเป็นแบบไหนอ่ะ
ต้องคอยดูถ้ามีโอกาสค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ แอนโทเนียก็ต้องเปิดกลับไปดูก่อนว่าถ้าโอกาสมันมาหรือเปล่า
เออ
Mentor เราจะดุไหมคะคิดว่าเราเป็นจะดุไหม
แอนเป็นคนที่ไม่ได้ดุอยู่แล้ว แต่ว่าแอนเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ tough love
เออ
และเหมือนตอนแอนดูแลน้องชายหรือว่าคนแบบน้องๆ แอนก็จะมี tough love บ้าง อยากให้ทุกคน เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าแอนไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องมาดูแลคน แต่ก็จะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองได้ ก็อาจจะต้อง
ส่วนตัวกังวลไหมส่วนตัวกังวลไหมคะ
ลอง กังวลอะไรคะ
ถ้า
ยังไม่มีเรื่องที่จะกังวลเลยตอนนี้หนูกังวลมาก
แต่แอนเคยดูไหมเคยดู
รายการ
เออ The Face มาก่อน
หนูอยู่ซีซั่น1 The Face พี่ดูไหมคะ
อ๋อ
ไม่พี่เขาไม่นี่
เราไม่รู้ด้วยอ่ะ
เขาไม่ค่อยดู
มัน complete ไหมที่ว่าเราไม่ประสบความสำเร็จจากตอนนั้นแต่วันนี้คนเชียร์ให้เราไปเป็น mentor
Mentor
ขอโทษนะคะขอคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
วันนั้นเราไม่ได้ประสบความสำเร็จใช่ไหมถึงทำให้หลายๆคนเชียร์ให้เราแบบมาเป็น
อ๋อ
mentor
ค่ะ หนูก็เชียร์ค่ะ หนูเชียร์ตัวเอง หนูอยากเป็น mentor ด้วยค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า แค่เพราะว่าเราไม่ได้ชนะไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะคะ เรายังมีโอกาสที่จะทำหลายอย่าง มันอาจจะเป็นประตูที่ปิดในด้านนั้น แต่ว่ามันอาจจะเปิดประตูให้เราไปก้าวหน้าได้อีก
แต่ว่าไม่ผู้ใหญ่ยัง
หรือว่าสะใจไหมกับเราความสำเร็จ
<laughs>
ถ้าบอกว่าสะใจไหมคงไม่ได้อยากใช้คำนั้นนะคะแต่ว่าดีใจกับตัวเองที่ได้ก้าวผ่านมา ผ่านจุดนั้นได้ แล้วก็ไม่ได้แบบ มาว่าตัวเองว่าเราไม่ดีเราไม่เก่ง เพราะว่าอย่างน้อยเรายังพัฒนาให้เราดีขึ้นทุกวัน แล้วก็ยังเป็นแบบที่เรายืนได้อยู่วันนี้
แอนสอบถามคิวจากผู้จัดการบ้างป่ะว่ามีแบบผู้ใหญ่ให้เคลียร์คิวไว้บ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแอนได้ถามผู้ใหญ่
เออหมายถึงว่าเราแบบมีเคลียร์คิวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
คิวงานของเราอ่ะ เคลียร์คิวบ้างไหม
ทำไมเหรอคะ
เคลียร์คิวเพื่อไปนี่ไง
เคลียร์คิวเพื่อไป ทำงาน
ไปเป็น mentor ไง
หนูกลัว พี่นักข่าวมากเลย
คิวได้ไหมคิวได้ไหมเพราะว่า
เออต้องถามคิว
เออมันยาวไง
ถ้ามีโอกาสนะคะ
อ่า
แอนก็จะเคลียร์คิวให้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสยังไม่ได้มาหาหนูเลย
ตอนนี้คิวได้ไหมตอนนี้คิวได้ไหม
แน่นค่ะ เดี๋ยววันศุกร์นี้แอนจะบินไปเวียดนามไปแฟชั่นโชว์แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะบินไปฝรั่งเศสไปปารีสไปเดิน แฟชั่นโชว์ที่งาน Tout à fait นะคะ กับพระองค์หญิงค่ะ
อันนี้ใครแบบทักทามหรือว่าติดต่อมานานหรือยังคะ
เรื่องอะไรคะ
ที่ไปเดินแฟชั่นโชว์อะ
อ๋อก็ พระองค์หญิงติดต่อมาค่ะ ใช่ไปกับท่านค่ะ
อ่ะแอนถามอีกหนึ่งเรื่องกับเรื่องงานวันนี้ หลายๆคนโฟกัสไปที่เราเพราะว่าเราสนิทกับแม่แอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติมันจะมีอีกค่ายหนึ่งมา แล้วเขาทักทางค่ายนั้นไปก่อนตามข่าวที่เขาบอกนะครับแล้วเขาก็ยกเลิกกระทันหันเพราะว่าไม่สามารถที่จะร่วมงานกันได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
บอกเลยนะคะว่านี่จะเป็นการจัดงานนะคะเพื่อให้ชาว
คำถามแรงอีกแล้ว
ก็มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ
โลกได้รับทราบนะคะว่าชาติไหน LGBT destination
มันไม่ได้เกี่ยวกับแอนก็แอนเชื่อว่าผู้ใหญ่เขาคุยกัน ดีกว่า แอนไม่ได้มีมุมมองในด้านนี้ค่ะ แต่ว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ
ถ้าปกติแอนก็เคยร่วมงานกับอีต่างหมายว่าร่วมงานกับคนอีต่าง
อะไรนะคะ
ใช่ปกติ
อะไรนะคะ
แอนก็เคยร่วมงานกับนางงามต่างค่ายมาแล้วเหมือนกั่นก็ไม่ได้
ใช
มีปัญหาหรืออะไร
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ งานที่เพิ่งผ่านมาไปงาน Victoria's Secret ก็มีผู้ชนะแล้วก็มีทางเขาเรียกว่าค่ายใช่ไหม ก็ทุกคนน่ารักมากค่ะก็อยู่ด้วยกันก็แบบสนุกค่ะ
แต่กับเรื่องนี้กับแม่แอลยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันใช่ปะ
ยังไม่มี เป็นเรื่องผู้ใหญ่ค่ะไม่หนูไม่ควรที่จะแบบมาเข้ามาคุยหรือว่าอะไร
กับข่าวที่เกิดขึ้นผ่านๆมา หลายๆคนมองว่าแบบว่าทางฝั่งเราจะไม่สามารถกลับไปร่วมงานกับ ทาง MUT ได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ ถ้าไม่ได้ก็เสียใจค่ะ เพราะว่าเราก็อยากมีการร่วมมือด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเวทีของผู้หญิงเชียร์ผู้หญิงเชียร์คนที่มีความฝัน แต่ว่าหวังว่าจะมีโอกาสในอนาคต แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่หนูไม่ก็ตามนั้นนะคะ
ใช่แต่ว่าหนูยังติดสัญญากับที่นี่อยู่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ยังเหลือเยอะไหมจ๊ะ
ปีหนึ่งค่ะ
เมื่อวานที่แอนออกมาพูดเรื่องว่าภาษาไม่แข็งแรง
ค่ะ
มีคนบอกว่ามันเป็นข้ออ้างเราอยากตอบเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็ตามที่ใครคิดก็ให้เขาคิดไปแบบนั้นค่ะแอนไม่ได้อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวเขามาด่าหนู
เออ เพราะว่าได้เช็ค
ค่ะ
feedback ตัวเองไหมลูก
ไม่ได้เช็คค่ะเพราะว่าหลังที่หนูพูดหนูรู้เลยว่าดราม่าก็จะตามเพราะว่าพูดผิดแต่ว่าต้องขอโทษใครที่เห็นแบบ
เออ
ตีความผิดหรือว่าไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าไม่ได้เข้าใจสิ่งที่แอนพูดก็ขอโทษไว้ก่อนเพราะว่าแอนก็ไม่ได้ไม่หวังดีกับใครค่ะก็ถ้ามีอะไรก็
เขาเห็นต่าง
ขอโทษล่วงหน้าค่ะ
คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปแบบอะไรกับใคร
ไม่ค่ะไม่ค่ะแอนชอบร่วมงานกับทุกคนแอนชอบแบบผู้ใหญ่ทุกคนมากๆเลยไม่ได้อยากจะดูถูกไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มีอะไรไม่ดี แค่อยากให้ทุกอย่างมีความเข้าใจกันแล้วก็ทุกคนได้ทำงานด้วยกัน
ส่วนตัวมีความแบบเขาเรียกนะเครียดไหมคะพอเจอสถานการณ์แบบนี้แบบเข้ามาเยอะๆมีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่าเรา
ถ้าเครียดก็เครียดบ้างค่ะแต่เครียดมากกว่าตอนที่พี่เรียกมาหนูมาสัมภาษณ์ทุกครั้งอะ
อีกแล้ว ก็เมื่อวานนางก็เครียดไง
เออ
นางมารอตั้งนาน
ไม่ค่ะหนูก็ไม่ได้ แอนก็รู้ว่าบางครั้งแอนพูดผิดเพราะว่าการเรียงคำมันยากแต่ว่าไม่ได้อยากใช้มันเป็นข้อ
เอ อ งาน
อ้างใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนมีความเข้าใจที่แบบแอนพยายามอยู่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องแบบบางทีสิ่งที่เราพูดไปมันไม่ได้แบบอยากสื่อสารให้มันไปใน
แล้วก็ เออ
อะไรนะคะ
ทิศทางแบบ สิ่งที่เราพูดไปอ่ะเราไม่ได้อยากสื่อสาร
สิ่งที่เราพูดไปเราไม่ได้อยากจะสื่อสารแบบนั้น
ไม่ค่ะไม่ค่ะแอนไม่เคยแบบ พูดอะไรแล้วก็มี like secret meaning ไม่มีค่ะบางครั้งแอนก็พูดผิดไปแบบนั้นแหละ
กังวลไหมคะว่าแบบบางทีภาษาที่เราพูดไปคนอาจจะเข้าใจผิด
เข้าใจค่ะถึงแอนไม่ได้ไม่ค่อยแบบ โดแบบ hurt ตัวเองตอนคนมาบอกว่ามันไม่เข้าใจเพราะว่าแอนก็รู้บางครั้งแอนพูดแล้วคนไม่เข้าใจ
เออ
อันนี้
บางคนก็เป็นไวรัลเนาะ
บางคนก็ใส่แรงใส่เราเลย บอกว่าเรียนภาษามาตั้งนานได้แค่นี้หรอ
ใช่แต่ว่าบางคนเรียนภาษาอังกฤษก็ยังพูดไม่ค่อยชัด
เออ ไม่ต้องมาฟังตอนนี้ฟังตอนนู้น
ไม่แต่ว่าหนูก็อยากให้แบบให้มีมุมมองที่แตกต่างกันด้วยเพราะว่าตอนที่เราด่าคนอื่นอ่ะเราต้องดูตัวเองก่อน แล้วก็โอเคตอนที่โอเคแอนได้เรียนรู้ทุกวันแอนก็พยายามพูดทุกวันแต่ว่ามันก็ยากสำหรับแอนก็เหมือนตอนที่คน mother tongue เป็นภาษาไทยหรือ mother tongue เป็นภาษาจีนตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สองมันก็ยากเพราะว่าการเรียนคำการพูดตอนที่เราสื่อสารกับคนมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ชินหรือยังกับการที่โดนอะไรแบบเนี้ย
ดราม่า
อะไรนะคะ
จริงหรือยังกับการโดนดราม่า
อะไรนะคะ
ชินหรือยัง
อ๋อไม่อยากชินค่ะ ไม่อยากชินค่ะ
ไม่เราบอกว่าไม่ได้อยากเจอ
ไม่ได้อยากเจอด้วยค่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยากชินแล้วก็ไม่อยากเจอค่ะ
คิดจะเอาเรื่องพวกแบบนี้ บอกอะไรพวกนี้บ้างไหม
อะไรนะคะ
ที่จะเอาเรื่องที่ตัวเองบอกไหมคะคนที่คอมเมนต์ว่าเรา
ฟ้องไหมลูกจะฟ้องไหม
อ๋อ ไม่ค่ะ มันหนูคิดว่ามันไม่ควรที่จะต้องไปขนาดนั้น แต่ขอให้แบบตอนที่ก่อนที่เราเขียนอะไรที่ด่าคนอื่นไม่แอนหรือว่าใครก็ได้ ขอให้เราคิดก่อนว่าเราพูดอะไร แล้วก็ถ้าเราโดนแบบนั้นกลับมาเราจะชอบไหมแค่อยากให้คนกลับไปคิดก่อน
แอนคิดว่าหลังจากจบสัมภาษณ์นี้จะมีดราม่ามาอีกไหมคะ
น่าจะมีค่ะ
แต่เราเลือกไม่อ่านใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราเลือกไม่อ่าน
ช่วงแรกๆก็อ่านแต่ตอนนี้ไม่อยากอ่านแล้ว แต่ว่าก็ happy ที่ได้เจอพี่ๆทุกคนค่ะ
ไม่มีคนก็รักอยู่
เออ
ไม่ต้องกลัว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคราวหน้าเดี๋ยวตอนหนูมาหนูชอบตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะได้
โอเคค่ะ
เออ
เจอพี่ๆ
เพลงหนูปล่อยเมื่อไหร่อะเพลงอะ
เพลงปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ Love Wins นะคะ ทาง Spotify Apple Music แล้วก็ YouTube นะคะ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ